ส่งจะ พี่ไทยจะมารับประมาณ
ที่หนึ่ง นับเวลาถอยหลัง 1 วันสวิต 2 วางจำหน่ายสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ถ้าก็จะเดือน เดือนเท่าไหร่
วันนี้ตอนที่ผมบันทึกคลิปนี้อยู่ก็เปิดไลฟ์สดของช่อง Tinzshop นะครับบนตัว
ร้านเตรียมส่งเหมือนกันนะ ก็คืนนี้ก็ เริ่มส่งนี้เลยก็อาจจะเป็น
Shopee ด้วยนะครับ ที่มีคุณแมวนูนมา
มาหรือยังมาหรือยัง
ช่วยป้ายยาให้เพื่อนๆได้ซื้อตัว Nintendo Switch 2 กันนะครับโอ้โห
มาแล้วยังไม่มา
เรียกว่าวันนี้ก็มานับเขาดาวกันเลยนะครับ
มา 1 นาทีแล้วมาแล้วมาแล้วคุณอัน
เพราะผมก็ไม่คิดว่า จะมีการเปิด
ปักให้
ให้สั่งจองเครื่อง
นี่
Nintendo Switch
แสดงยังแสดงไม่ได้สินค้ายังหมดอยู่รอแป๊บ
2 ช่วงเวลาเที่ยงคืน
รอแป๊บครับ
ของวันที่
ตื่นเต้นครับ
26 มิถุนายนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน
eShop ไทยใกล้จะมาแล้วครับเพราะว่าวันนี้ปล่อยให้โหลดตัวแอปของ ที่เป็น Nintendo Switch
ตัวเครื่องนะครับที่
มาว่าใกล้มาก
เห็นแวบๆก็อยู่สักประมาณสัก
ปล่อยคืนนี้หรือเปล่า
200-300 เครื่องนะครั้บ
โอ
แบ่งเป็นตัวชุดธรรมดา
ยน้ำตาไหล ปล่อยคืนนี้พร้อมขายเครื่อง
กับตัวชุด
ถ้าเป็นงั้นจริงนี้
bundle
ขีดเติมสต็อก
นะครับเพื่อนๆอยากจะรู้
0.00 นะครับตอนนี้
<laughs>
อีกนาทีโดยประมาณ
ว่าหมด กี่นาทีหมดนะครับจำนวนประมาณ 200-300 เครื่อง
มาหรือยังมาหรือยังท่านผู้ชมใครเล็งไว้เดี๋ยวลุงแมว กดอันนี้ไม่ให้เลย กดเดี๋ยวลุงแมวจะปักตะกร้าไว้ให้ถ้าลุงแมวกดทันนะตอนนี้นะครับเรากำลังจะเริ่มขายแล้วอีกไม่ถึงนาทีแล้วนะครับท่านผู้ชม
แต่เห็นแวบๆนะครับ เครื่องของ Maxsoft
ใครเล็งไว้นะแล้วก็
รู้สึกว่าบางคนก็อาจจะได้ตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วนะเอาก็คือ
นี่นะ เครื่อง
วันนี้แหละนะครับ
เปล่านะครับก็มี
เขาน่าจะเตรียมส่องกัน
ผ่อน 0% 3 เดือนนะครับกับ S Pay Later แล้วก็ผ่อนแบบมีดอกเบี้ยนะกับธนาคารบัตรเครดิตของท่านผู้ชมนะครับมีส่งด่วนนะเลือกได้นะครับตอนเช็คเอาท์อย่าลืมกดส่งด่วนด้วยอย่ามือ เดี๋ยวนะ
คนน่าจะดูกันเยอะนะตัวระบบวันนี้
มายังมายัง มาหรือยังมาหรือยัง มาหรือยัง ตื่นเต้นตรงนี้แหละไลฟ์
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วคุณขาลุงแมวปักตัวนี้นะมาแล้ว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 
ดูนะ ตัวชุดพร้อม bundle
กดเลยครับกดเลย
นะ
ใครได้แล้วบอกด้วยโอ้ตื่นเต้นสุดๆ
ตัวชุด เอาค้าง
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ระบบ
มาแล้วคุณขามาแล้วแล้วเติมแล้วนะครับย้ำอีกทีนะครับเรามี2รอบนะอันนี้คือรอบที่1นะครับเราจะมีตัว bundle เนี่ยครับ Mario Kart World ตัวเนี้ย140เครื่องนะครับแล้วก็ ตัวจริงๆมันอยู่ติดกันนะอยู่ตะกร้า2นะครับอันที่2นะกดเลยกดเลย
ดูสิว่าจะกี่นาทีหมดนะ
ดูมาขอไปดื่มน้ำหน่อย
ระดับ100เครื่อง เราจะได้มาวิเคราะห์กันต่อ
กดได้แล้วยินดีด้วยยินดีด้วย โอ้เหลือ36 115เร็วมาก เรียบร้อยยินดีด้วยครับใครกดได้ยินดีด้วยเหลือ22 95พระเจ้าช่วย โอ้กอด มันทำไมเร็วมาก15 88เครื่องเปล่าเหลืออยู่15นะครับบันเดิลเหลืออยู่88เร็วมาก
โอ้เครื่องเปล่าขายดีกว่า
เร็วมากมาก ตอนนี้เรามีประชากรอยู่ในไลฟ์135คนเครื่องเปล่าเหลือ14 80แล้วครับท่านผู้ชม โอ้ น่าตื่นเต้น มาโอ้โหแบบ วืบเดียวอะวืบเดียว เครื่องเปล่าเหลือ8เครื่อง bundle เหลือ70มาครับมา
โอ้โห
กัน
ขอให้หมดเร็วๆนะผมจะได้รีบนอนเพราะพรุ่งนี้มีธุระเยอะ
โอ้ เครื่องเปล่าเหลือ 5 bundle เหลือ62ตื่นเต้นเครื่องเปล่าเหลือ5 bundle เหลือ62นะครับ <coughs> มาเร็วมาเร็วกดกันกดกัน มันน่าตื่นเต้นสิ้นดีคุณไข่เค็ม bundle เหลือ60นะครับเครื่องเปล่าเหลือ4นะ จะช่วยกล้วยทอดสวัสดีครับคุณธนภูมิ ตอนนี้เรากำลังตื่นเต้นกันอยู่ครับใช้โค้ดไม่ได้นะครับผมวันนี้นะก็ เครื่องเปล่าเหลือ1นะครับ bundle เหลือ59ตอนนี้ถ้าใครยังอยากได้เครื่องนะถูกไหมว่า <coughs> ขอโทษท่านผู้ชมต้องวัดใจแหละ ไม่แล้วเครื่องเปล่าจบเดี๋ยวนะเครื่องเปล่าวันนี้ไม่มีขายแล้วนะครับหมดแล้วนะที่เหลือจะเป็น bundle หมดแล้วนะครับเหลืออยู่57เครื่องในรอบแรกนะแล้วเดี๋ยวอีก10มันจะถูกเติมมาอีก100เครื่อง นะครับ bundle ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เนี่ยตัว bundle นะครับ bundle กดได้กดได้เหลือเท่าไหร่ตอนนี้ bundle เลยอีก55เครื่องนะครับยังได้อยู่นี่ได้
จะ bundle แล้วเหรอ
Nintendo Switch แบบนี้นะครับพร้อมกับตัว อะไรล่ะ Mario Kart World แบบนี้ <coughs> โมจนไอเลยทีเดียวขออนุญาตดื่มยาแก้ไอไปด้วยแล้วกัน ระหว่างรอท่านผู้ชม
น่าจะหมด
อันนี้อยู่ที่
ก่อน
19,800 บาท
ก่อนตีหนึ่งผมว่า
ได้ตัวเครื่องแล้วก็ได้ตัวเกมไปด้วยนะครับนี่ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับพี่ยัง ส่งด่วนได้เพราะกทมใช่ครับ ถ้าเกิดส่งด่วนเฉพาะที่กทมครับผมกรุงเทพก็คือ สั่งคืนนี้นะแล้วก็พี่ไรเดอร์จะมารับ 10-11 โมงโดยประมาณนะครับแล้วก็ส่งให้ท่านผู้ชมพรุ่งนี้แต่ว่าคนที่อยู่ต่าง จังหวัดแบบลุงแมวก็เหมือนกันนะก็คือสั่งวันเหมือนกันแต่ว่า จะไปถึงก็อีกจะแล้วแต่จังหวัดนะวันสอง วันนะครับตอนนี้เหลืออยู่46นะครับ46เครื่องที่เป็น bundle นะน่าตื่นเต้น
46 เครื่อง น่าจะหมดช้าแล้ว
รอบนี้ถือว่าดีกว่ารอบแรกนะครับรอบแรกนี่ไม่ทันเลย
ตัว bundle
โอ้ โหคนกด bundle ได้อะไรก็ดีนอนหลับฝันดีแน่นอนคืนนี้ ยินดีด้วยครับเหลือ44เครื่องครับ ยังโอเค ดูมาว่ายังโอเค เรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ยังเหลือ44เครื่องนะครับที่เป็นตัว bundle นะ bundle นะ
น่าจะหมดช้า เพราะคนอยากได้ตัวเครื่องเปล่าเหรอ
หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปไหมอันนี้
ทั้งที่ซื้อตัว bundle เอาไปเล่นก่อนแล้วขายต่อยังได้นะเพื่อนๆ
จริงๆ official ก็ทั่วประเทศนะครับแต่ว่าดูมาไม่แน่ใจในเรื่องจำนวนเหมือนกันนะ มาถึงขนาดนี้แล้วนะ ถ้าใครเล็งนะครับ กดร้านพี่อังตอนนี้เลย ลังเลกับ OLED เหรอ จริงๆราคาถูก ถ้าเกิดจะซื้อ OLED นะครับลุงมาแนะนำว่าท่านผู้ชมน่าจะรอตอน7788อะไรเงี้ยที่มันเป็น double digit เนาะ ได้สัก 7,000 ก็ตอนนี้ก็โอเคนะได้สัก 8,000 ก็ครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก็น่ากดเหมือนกัน ถ้ามองว่า อยากเอามาลองดูก่อนนะครับ มีเคสกระเป๋ากดพร้อมกันด้วยเลยไหมยังไม่มีนะครับ ตอนนี้คือเหมือนกับยังไม่ได้จัดเหมือนเป็น <coughs> เหลืออีก34เครื่องครับ
ลุงแมวก็ไอกันจริงเลยนะตอนนี้
eShop ใกล้มาแล้วครับวันนี้แอป Nintendo
ผมก็ตัวลุ่มๆนะ หนาวหนาวร้อนๆอยู่เหมือนกัน
โหลดได้จากมือถือแล้วนะ ตัว eShop นี่รู้ไหมว่าอีกไม่นานแล้วนะ เซลล่าภาคใหม่จะออกตอนไหนโอ้นี้ยังไม่มีข่าวเลย สวัสดีครับ คุณ <coughs> ขอไปอ่านไม่ได้ โอพิมหรือเปล่าออยพิมหรือเปล่าเหลือ31เครื่องนะครับ ภาพสวยดีกว่านิน2ภาพสวยดีกว่านิน อันนี้คือ Nintendo Switch 2นะครับ ที่เราถืออยู่ตอนนี้นะ อ๋อ OLED ใช่ไหม OLED ภาพไม่สวยเท่าหรอกครับ เพราะว่าสเปคมันไม่จอดีกว่าแต่ว่าสเปคมันไม่ได้สูงกว่านะ
อืม
อุ้ย ตอนนี้มีเครื่องเปล่าหลุดกลับมาหนึ่งนะครับ นี่เฮ้ยอันนี้น่าลุ้นเหมือนกัน
อ่าใช่เห็นแบบ
อันนี้น่าลุ้นนะครับว่า <coughs> ขอโทษขอโทษไม่อยู่ลงมาว่าไอเยอะขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเครื่องหลุดออกมานะ บางคนแบบ กดแล้วไม่เอาอะไรเงี้ยมันจะย้อนกลับมาหรือว่ามี error อะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็น่ารอเหมือนกัน ตอนนี้เครื่อง bundle เหลือ 27 เครื่องนะครับผม วันนี้ไม่มีของแถมแล้วนะครับ วันนี้ แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดไม่ได้ครับไม่ร่วมรายการ
นี่ขนาดเครื่องเปล่าๆไม่มีของแถมแล้วนะเพื่อน
ส่งพรุ่งนี้ครับต่างจังหวัดส่งพรุ่งนี้ส่ง
ๆระบบคงมีปัญหา คนเข้ามา stream กันเยอะดูกันเยอะ
ด่วนให้เลือกเป็น Express Delivery อันนี้เครื่องศูนย์ไทยครับ ประกัน Synnex 18 เดือนครับผมก็คือนะก็ ประมาณ 10-11 โมงนะครับ <coughs> ใช่แนะนำกดเลย ไปสุ่ม walk in ตามร้าน <coughs> ขอโทษทีครับ <coughs> แนะนำเคสนิน2อยู่ณปัจจุบันก็ จะมีอยู่ในตะกร้า <laughs> ผู้ชมลองส่องดูได้ แต่ว่าลุงมาเชียร์ว่า ลองดูที่วิธีการดูเคสที่มันเหมาะกับเรานะก็คือใส่ดอกได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแคร์เรื่องการใส่ดอกหรือเปล่าเนะแล้วก็ความหนานะแล้วก็มี
อืม
grip ไหมนะมีเติมท้ายหรือเปล่าจับถนัดหรือเปล่านะครับ ต่างจังหวัด ส่งของของอะไรเลยโอ้นี่เดี๋ยวเรารอพี่อังมาครับผม
อืม
เหลืออีก16เครื่องนะครับสำหรับเครื่องเปล่านะไม่ใช่สำหรับเครื่อง bundle นะครับผมตอนนี้นะ
เหลือ 16 เครื่อง bundle ไปเรื่อย
เคส โดบี้กับ Geek Share ครับมี2ยี่ห้อ ท่านผู้ชมลองส่องในตะกร้าได้เลยนะ แล้วก็สั่งจะได้แบบไปพร้อมกันเนอะอ๋อต่างจังหวัดส่ง EMS ใช่ใช่ใช่ EMS ครับผม ก็โอเคก็โอเค ลงทะเบียน EMS ที่มัน track ได้นะเหลือ 12เครื่องนะครับ
พอฟังลุงแมวคุยไปนะเพื่อน
ท่านผู้ชมเหลือ12 เครื่องนะ ตอนนี้นะครับ จะเป็นต้องติดฟิล์มกันรอยไหมนะ จริงๆติดมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากสบายใจก็ติดเพิ่มนะ มันก็จริงราคาก็ไม่ได้สูงนะครับ ตัวฟิล์มกันรอยนะคือเขาบอกว่าตัวฟิล์มที่ติด
ผมว่าช่วงไทม์ไลน์อ่ะถ้ามันเป็น27นะกำลังดี
กับเครื่องจอนะ Nintendo ไม่แนะนำให้ติดบอกมันอาจจะเสียได้เลยนะครับเคสจอให้อยู่ด้วยกันเป็นหลักแต่ว่าเรื่อง
ตัวเนี้ย ที่มาไลฟ์สด เพราะวันพฤหัส พรุ่งนี้หลายๆคนทำงานใช่ไหม
ความขูดขีดอะไรเนี่ยก็อาจจะกันได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าอยากจะให้มันแบบ
ก็จะรอกันจนไม่ไหวเที่ยงคืน
<coughs> สุดๆอ่ะก็แนะนำให้ติดอีกชั้นหนึ่งมันก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวเท่าไหร่ละ10 ได้ไหม
เดี๋ยวนะเหลือ1 9นะครับ1 คือเครื่องเปล่าเหลือ1แล้วน่าจะหลุดerror
เหลือ9
มานะครับ แล้วก็9คือ
เครื่องเปล่าเนี่ยสงสัยไม่มีคนไม่รู้ว่าหลุดมา
9ก็คือ bundle ครับผมในกทมรับได้วันไหน ถ้าเกิดเลือกเป็นExpress นะ เลือกเป็นตัว Express นะครับ ก็สามารถที่จะ อะไรล่ะ สามารถที่จะรับของได้พรุ่งนี้เลยนะครับ ประกัน Synnex 16 เดือน นะครับ เอ้ย18 เดือน โทษโทษก็คือ 1 ปีกับ 6 เดือนครับ ดู Joy-Con เอ้ย Joy Pro ใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวลุงแมว เดินไปเอาของก่อน <coughs> แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ มาละ นี่นะครับ นี่คือจอย โปรนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็อยากจะซื้อไปพร้อมกันเลยก็ได้นะฮะ นี่ กลับมา <laughs> เครื่องคนนี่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  นี่นะครับ นี่นี่นี่ ก็จอยโปรเนี่ย จริงอันนี้เปิดแล้วนะ สามารถกดได้เลยนะครับนี่ เหมาะสำหรับใครนะจอยโปรก็คือเดี๋ยวมาโม้ก่อนว่าจอยโปรมันมีอะไรเด็ดบ้าง จริงๆก็เหมือนเดิมประมาณนึงนะครับ
จอยโปรมัน
แต่ว่าสิ่งที่ต่างไปคือมันจะมีปุ่มหลังเห็นไหม
ราคาแรงไปนิดนึง นะครับ ถ้าสัก 2,000 ต้นๆนะโอเค
ปุ่มหลังเพิ่มขึ้นมา2ปุ่มแบบนี้นะครับ ก็อาจจะซื้อไปด้วยกันเลยก็ได้ แบบนี้รู้มาไม่แน่ใจว่ามีในตะกร้าไหมนะ
ใครมีตัวแรกอยู่ก็ใช้ตัวแรกไปก่อนนะ
สั่งไปแล้ว ส่งไม่ทันทำไงได้บ้างครับโอ้อาจจะต้อง
เอาไว้มันคุ้มกว่านี้
cancel ตัวเก่านะ แล้วก็ ต้อง ตอนนี้เหลือ1กับ2โอ้พระเจ้าช่วยแต่เดี๋ยวมันจะมีอีกรอบหนึ่ง100กล่องนะครับผม คิดว่าต้อง cancel ตัวเก่าแล้ว ต้องสั่งใหม่หรือเปล่า นี่ยกเลิกสั่งใหม่นะครับ แล้วก็ มีประกันครับ อันนี้ประกันศูนย์ไทยนะประกันศูนย์ไทย18 เดือนนะครับ ต้องสั่งใหม่เนอะ ไปที่หน้าร้านร้านติ้นเป็นออนไลน์นะครับ ไม่ได้มีหน้าร้านนะครับผมแต่ว่าน่าเชื่อถือ 100% นะครับ ผมก็เป็นร้าน ขายเกมออนไลน์ที่ลุงแมวว่าใหญ่อันดับต้นๆเลยนะนี่ก็ลุงแมวมาไลฟ์ให้นะครับ เพราะฉะนั้นน่าเชื่อถือแน่นอน <laughs> จอยโปรนิน1ใช้กับนิน2ได้ครับแต่ว่า
หมดแล้ว
มันเวกเครื่องไม่ได้เท่านั้นเองถ้าเกิดเอาวางไว้นะ
ตัว bundle นะ
bundle เป็นตลับครับผมเป็นตลับ
ตัว bundle หมดแล้ว
สินค้าหมดแล้วพี่น้องหรืออีกตอนนี้ขึ้นที่ตัว หน้าต่างหมดแล้วนะครับแต่ว่า <coughs> e-shop ใช้ประเทศอะไรก่อนดีเหรอลุงแมวแนะนำว่าถ้าซื้อวันนี้นะอย่าเพิ่งสมัคร
มีเพิ่มเหรอ
e-shop เลย หมดรอบพรุ่งนี้มีอีกท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปนะครับ ตอน อีก10นาทีนะก็จะเป็นเที่ยงคืน10นาทีนะครับ เริ่มกันใหม่นะครับอีก100เครื่องนะ
100 เครื่อง
ท่านผู้ชมจะได้ตัว bundle ตัวนี้ไปนะ เนี่ยนะครับ bundle Mario Kart แบบนี้ไปเลยนะมีอีก100เครื่องสุดท้ายแล้วนะ100เครื่องสุดท้ายนะครับสำหรับ
โอ้หมด
ค่ำคืนนี้สำหรับตาตินนะครับก็รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ใช้เวลาสักประมาณสัก 10 เท่าไหร่ ประมาณสัก 12-13 นาทีได้นะที่ผมดู
เดี๋ยวจะมีอีก 100 เครื่องนะครับเชื่อว่า
โอ้โห
ใคร <coughs> ที่อยากได้น่าจะ
นี่แสดงว่า
ได้เลยเพราะว่า
คนไทยก็ ยังมีความต้องการอยู่นะ
ตอนนี้มันเที่ยงคืน10แล้วนะก็อีกประมาณ10นาทีนะครับเพราะว่า ลุงมาดูจาก
โอเคเพื่อนๆครับวันนี้ก็
speed นะก็ค่อยๆไป มีเวลากด
มา
เกม Switch 1 เล่นบน Switch 2 ได้ครับได้เป็นส่วนใหญ่พูดถึง
พูดคุยกันนะครับนับเขาดาว
หน่อยเนาะ
1วันนะครับตามจริงก็เหลือศูนย์แล้วแหละเพราะเข้าสู่วันที่ 26 มิถุนายนแล้วนะครับก็เรียกว่าปิ
ใครแนะนำก็ยังอ๋อเพราะว่าถ้าเกิด ตอนนี้ มันยังสมมตินะมันก็ทำได้หลายอย่างนะครับเช่น
ดตัว
<coughs> สมมติว่า e-shop แล้วถ้าเกิดท่านเลือก
แคมเปญนะครับ
เป็นประเทศไทยนะมันก็จะขึ้นว่า
รอบพิเศษ นะครับ
ตัว
ที่ทาง Aconz TV
ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มี e-shop ยังซื้อออนไลน์ไม่ได้
จัด ขึ้นมาโดยเฉพาะ Nintendo เลยนะครับกับการนับเขาดาว
ก็สินค้า แต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือก
ตั้งแต่ประเทศกลุ่มแรกนะครับจนมาถึง
ประเทศอื่นนะก็มี
การวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามชมในช่วง พิเศษช่วงนี้นะครับที่ผมเรียกว่า ทำมาอย่างต่อเนื่อง นะครับกับตัวนับถอยหลัง Nintendo Switch 2 นะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละนะครับก็คงจะได้พูดคุยเกี่ยวกับ Nintendo Switch 2 อีกเยอะแยะอย่างมากมายนะครับแล้วก็ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ต้องน้อยใจนะครับเดี๋ยวก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับก็จะมีข่าวของทางฝั่ง PlayStation ของทางฝั่ง Xbox ของทางฝั่ง PC นะครับเข้ามาวนเวียนอยู่เหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ตอนนี้ในช่วงเรียกว่าเดือนหนึ่งเลยนะประมาณ1เดือนเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะแบบเอียนกันบ้างแหละนะครับที่เห็นแต่ข่าวเกี่ยวกับ Nintendo Switch 2 นะครับ อย่างน้อยก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะได้มาลุยกันต่อในเรื่องของตัวข่าวคราวด้านวงการวิดีโอเกมอย่างจัดหนักจัดเต็มแบบฉบับของ aconztv นะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับแล้วก็ขอขอบคุณลุงแมวนะครับแล้วก็ ทางร้าน Tinzshop ด้วยมาณที่นี้นะครับในช่วงไลฟ์สดช่วงเที่ยงคืนเป้งแล้วก็ได้เห็นความร้อนแรง ระดับ 200-300 เครื่องหมดไปภายในประมาณเท่าไหร่10 กว่านาที10 หน่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ